ทีนี้ ก่อนที่จะมารู้ตรงเนี้ย ที่จะมารู้ว่ารูปนั่งเป็นทุกข์อ่ะมันต้องมีความรู้สึกตัวมารู้รูปที่นั่งก่อน หรือตื่นนอนขึ้นมาก็รู้สึกตัวในรูปที่นอนก่อน และทุกข์ปวดเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อนนั่นก็ทุกข์จาก การรู้รูปนอน เหมือนกับตอนเนี้ย รู้สึกตัวในรูปที่นั่ง
อืม
แล้วมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็คือรูปนั่งเป็นทุกข์
อ่า
ที่อาตมาเคยพูดว่าตัณหา ไม่กลัวอาวุธอย่างอื่น กลัวอย่างเดียวคือรู้รูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ตัวเนี้ย พอรู้ว่ารูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์เนี่ยตัณหาเขาไม่เอาหรอกตัณหาเขาชอบสุขสบายเพลิดเพลิน ย้อนไปถึงที่ท่านเอไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำมันเกิดทุกข์กันไหมเกิดทุกขเวทนา แล้วเกิดบีบคั้นแล้วก็ อาบน้ำแล้วก็สบายนะ
ก็ทำให้ผมลุกจากเก้าอี้แล้วก็ไปส่งน้ำได้นะครับอาจารย์
แต่ว่าไม่ได้รู้สึกตัวในรูปที่นั่งก่อนแล้วก็รูปที่เดินก็ไม่รู้
ใช่ครับ
เนี่ย
อา
ตรงเนี้ย
อาจารย์พูดในสิ่งที่ผมขาดหายไป
ตรงนี้ไงเพราะว่ามันมันไม่มี
ในสิ่งที่ผมไม่รู้ ใช่
แต่สามารถที่จะรู้ทุกขเวทนาได้รู้ทุกข์ที่บีบคั้นได้ต้องต้องรู้แบบนี้ก่อน แต่รู้ตรงนั้นน่ะมันยังไม่ครบวงจร นะมันต้องรู้รูปอะไรมาก่อนแล้วก็รูปอะไรตรงนั้นเป็นทุกข์ โยมนงนุชคล้ายๆกับทำท่างงๆอยู่
ใช่ก็
เนี่ยก็ตรงเนี้ยที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ที่พูดให้ฟังอ่ะ อย่างเวลารู้สึกตัวก็มารู้รูปที่นั่ง และรูปนั่งตัวเนี้ยมันมีทุกข์อะไรบ้าง เนี่ยเนี่ยปวดเมื่อยนั่นแหละคือรูปนั่งเป็นทุกข์ อันนี้คือทุกขเวทนานะ แต่ที่รู้ว่ารูปนั่งเป็นทุกข์อ่ะ มันเกิดจากทุกขเวทนาตรงเนี้ย แล้วก็ไปรู้ที่ใจอ่ะที่ใจมันเป็นทุกข์บีบคั้นตรงนั้นแหละ เคยเห็นหรือเปล่าถ้าไม่เคยเห็นก็ยังไม่รู้ว่ารูปนั่งเป็นทุกข์หรอกรู้แต่ว่าทุกขเวทนานะ แต่อย่างของท่านเอเนี่ยยังไม่รู้ว่ารูปอะไรมาก่อนแต่มารู้ว่าทุกขเวทนา แล้วก็มารู้ว่ามันบีบคั้นนะแต่ว่า ก็กลับมารู้ความรู้สึกตัวใหม่ นะแล้วก็จะรู้ครบวงจรรูปอะไรเป็นทุกข์ตรงนั้น นะ
ขอขอโอกาสครับอาจารย์อาจารย์พูดในสิ่งที่ผมว่าขาดหายไป ตอนที่อาจารย์เฉลยอาจารย์บอกว่าผมมีอะไรจะเสริมอะพออาจารย์พูดปุ๊บนี่ผมเห็นเลยอาจารย์ว่าผมขาดตรงตัวไหนไป แต่โยมนงนุชเนี่ย ยังมองไม่ออกอาจารย์ยังงงอยู่
งงงอยู่ว่าขาดตรงไหน
งงใหญ่เลยตอนเนี้ยเพราะว่ายังไม่เห็นแม้กระทั่งทุกข์มันบีบคั้นอ่ะมันก็เลยมันต้องทีละขั้นตอนนะเมื่อก่อนอาตมาก็ไม่รู้นะ
อย่าง ใช่
แต่แต่ได้อาจารย์เนี่ยเป็นคนบอก ถึงได้รู้ว่า
แต่บางทีอ่ะ ไอ้ความรู้สึกตัวตรงเนี้ย กับสติอ่ะ มันมันคล้ายๆกัน แต่ว่าความรู้สึกตัวมันต้องมารู้รูปอะไรเป็นทุกข์ตรงนั้น
ทีละขั้นโยมนงนุชใจเย็นๆ
ใช่มันต้องไปไปตามขั้นตอนของเขาขั้นตอนของสติปัญญา อันนี้เอาขั้นการฟังไว้ก่อน นะเดี๋ยวพอไปเห็นจริงก็มาเล่าให้ฟังก็แล้วกันเราจะบอกได้ เพราะตรงนี้มันเป็นเรื่องของวิปัสสนา และถ้าเห็นรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ตรงนี้มันต้องมาก่อนแล้ววิปัสสนาถึงจะมาทีหลัง เพราะว่ามันต้องกันตัณหาตัวนี้ไปก่อน
รูปอะไรเป็นทุกข์นี่หมายถึงรูปยืนเป็นทุกข์รูปนั่งเป็นทุกข์อย่างเงี้ยรูปเดินเป็นทุกข์ใช่ไหม
ใช่แต่ทุกข์ตรงนี้ไม่ใช่ทุกขเวทนา แต่ทุกขเวทนาเป็นเหตุ
อ๋อ
เป็นปัจจัยอยู่
โอเคโอเค เข้าใจ
แล้วก็มันมันทุกข์อยู่ที่ใจอ่ะ
อ่า
ใจมันบีบคั้นอะไรตรงนั้นอยู่นะฮะ และทำไมตัณหาจึงเดือดร้อน เพราะตัณหามันก็เกิดที่ใจเหมือนกัน และจะเข้าหลักที่ว่าอาตาปีอ่ะ อาตาปีแปลว่า ความเพียรเพื่อเผาผลาญกิเลสให้เล่าร้อน เนี่ยถ้าแปลตามศัพท์เขาคืออย่างนั้นแล้วอะไรเล่าร้อนเดือดร้อน ตัณหาเนี่ย เดือดร้อน ทำไมเขาถึงเดือดร้อน เพราะว่ามามีความรู้สึกตัวมารู้รูป อะไรเป็นทุกข์ก็นั้นอยู่ ตัณหาไม่กลัวอาวุธอย่างอื่นเนี่ย กลัวอย่างเดียวคือปัญญาที่มาเห็นรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ แล้วเดี๋ยวตัณหาก็ถึงจะห่างออกไป แล้วก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดวิปัสสนาได้อันนี้เพียงแต่บอกไว้ คร่าวๆไว้ก่อนยังไม่ได้ไปเห็นจริงหรอก ของท่านเอก็ยังไม่ครบวงจรของโยมนงนุชก็ยัง <laughs> ขาดตกบกพร่องอยู่
เบอร์เบอร์
ของของโยมหลายข้ออาจารย์
ก็ต้องเรียนรู้ไว้ก่อนว่าเพราะว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไป
เพิ่งเห็นเมื่อวันสองวันเนี้ยค่ะเดี๋ยวไปเข้า
เออมันเพิ่งต้องอย่างนี้ก่อน ต้องอย่างนี้ก่อนต้องเรียนรู้แบบนี้ก่อนเพราะว่าความเพียรสติสัมปชัญญะเขายังไม่คุ้นเคยยังไม่ชำนาญ รูปอะไรนามอะไรเขาก็ยังไม่คุ้นเคยชำนาญ ต้องค่อยเป็นค่อยไป ต้องใจเย็นๆแหม แต่มาทำมาตั้งเกือบสิบปีแล้วก็เลิกแล้วถึงจะมาเรียนรู้ตรงนี้ได้ไม่ใช่ง่ายๆนะ เดี๋ยวเวลารู้ตรงเนี้ย อาตมาไม่กล้าบอกใครหรอกเพราะกลัวเดี๋ยวเขารู้
เอาทำไมครับอาจารย์
<laughs> ตรงความรู้สึกตัวที่มารู้รูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์เนี่ย เพราะถ้าเห็นตรงเนี้ย ตัณหามันจะไม่เอา แล้วมันจะหาวิธี วิธีที่จะหลีกเลี่ยง ไม่อยากเจอทุกข์ เนี่ยอย่างเช่นพอท่านเอย้อนกลับไปนิดนะแต่ที่เจอเห็นทุกข์แล้วอะ แล้วก็จะไปอาบน้ำอะเห็นใจมันดิ้นรนฝัดแฝงกระวนกระวายแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็สบาย
ครับ
เนี่ยตัณหาเขาชอบแบบนั้นชอบสบายชอบเพลิดเพลินแล้วเขาไม่ชอบทุกข์หรอก เขาใจอะเขาจะดิ้นรนเดือดร้อนนะ แต่มันยังไม่ครบวงจรที่ว่าความรู้สึกตัวมันยังไม่มารู้รูปอะไร เป็นทุกข์ตรงนี้มันยังไม่มีแต่ถ้ามีแล้วเดี๋ยวจะมาเป็น ตัตตลมัจจตตา วางใจเป็นกลางไม่ฟูไม่แฟบไม่ยินดียินร้าย ต้องมาเข้ากรงนี้ เข้าหลักกรงนี้แล้วเดี๋ยวจะ วิปัสสนาก็จะไปได้อันนี้บอกทางไว้ก่อนนะแต่ยังไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไรหรอก
จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวจะเป็นมัคคุเทศก์นำทางให้ได้ตัวเนี้ย ถ้าเข้าใจแล้วไม่ยากหรอกนะฮะ แล้วก็อย่าเพิ่งอยากดูอยากรู้อยากเห็นอะไรตัวนี้เดี๋ยวตัณหามันจะมาทำงานแทน ก็เลยไม่กล้าบอกก็กลัวเดี๋ยวตัณหามันจะ ดิ้นรนเดือดร้อนแทน แต่เมื่อไหร่ปัญญาเข้าไปเห็นรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์นั่นแหละ ตัณหาก็จะดิ้นรนเอง เขาจะเดือดร้อนเอง และแล้วตัณหามันเกิดที่ไหนอ่ะ นั่นเนี่ย มันเกิดที่ใจ ใจที่มันดิ้นรนเดือดร้อนนั่นแหละนะ ทำไมมันถึงไม่ชอบทุกข์ รู้ทุกข์นะ อย่าพูดตรงนี้นิดหนึ่งคนที่ไม่ปฏิบัติเนี่ยเขาก็รู้นะ ทุกข์แบบเนี้ยปวดเมื่อหิวกระหายหนาวร้อนเนี่ยเขารู้ แต่เขารู้ทุกข์เพื่อเป็นสัญญาณในการเปลี่ยน เรียกว่าเคยชินอ่ะพอรู้แล้วก็จะเปลี่ยนแก้ให้หายให้สบาย เห็นไหม โยมอ้อไม่ต้องกลัวนะ ว่าเราจะเป็นเหมือนคนไม่ปฏิบัตินะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือคนที่เขาไม่ปฏิบัติเนี่ยเขาก็รู้แบบนี้เหมือนกัน ก็ต้องรู้อย่างนี้แหละแล้วต่อไปก็มาเรียนรู้แบบนี้แล้วก็มีสติในการใช้ ยาบท แก้ทุกข์อะไรต่างๆตรงนั้นแหละ อย่าไปหาวิธีแก้ แต่ให้เรียนรู้กับเขาว่าตรงไหนที่เขายังไม่รู้ยังบกพร่องอยู่ก็เรียนรู้ไป อาศัยการฟังไว้ก่อนนะ แล้วต่อไปก็ไปเรียนรู้กับเขาที่ตรงไหนที่เขาเผลอบ่อยๆก็เรียนรู้กับเขา เนี่ยบทเรียนน่ะนะเขาสอนเรา ธรรมชาติเขาสอนเรา แล้วพอท่านเอเปลี่ยนแก้หายสบายแล้ว
เป็นโลภะอาจารย์
นั่นดิแล้วกลับมารู้เนื้อรู้ตัวได้ไหมเนี่
ได้ครับอาจารย์
ยกลับมารู้ตัวนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะเป็นตัตตรามชัตตาตัวเนี้ย มันจะไม่ฟูไม่แฟบไม่ยินดียินร้ายจะวางใจเป็นกลางๆมันรับรู้เท่านั้นแหละ ไม่รุนแรงเหมือนไอ้โทสะหรือโลภะตรงนี้หรอก มันมันเกิดเหมือนกันแต่ว่าตัวรับรู้อะ ตัวเนี้ยมันมีปัญญาเข้ามารู้ มารู้อะไรมารู้ตั้งแต่ความรู้สึกตัวที่มารู้รูปอะไรนั่นแหละ แล้วรูปอะไรเป็นทุกข์ตรงนั้นก็ปัญญาเข้ามารู้ แล้วก็ถึงวางใจเป็นกลางตัวนี้ได้ ต้องเข้าหลักตรงนี้นะนะเนี่ยตรงเนี้ย มัชฌิมาปฏิปทาก็จะไปตรงนี้ด้วยนะฮะ ตัตตระมัจจตาตรงนี้ต้องมาก่อน
อาจารย์ครับผมขอการนิดหนึ่งครับ
นะ
ตอนที่อุเบกขาเกิดขึ้นได้สำหรับผมอาจารย์ ของผมนี่โลภะนี่มันหายไปแล้วนะครับอาจารย์ และหลังจากนั้นนะอุเบกขาถึงจะเกิดขึ้น
มันมันเกิดยังไงครับอุเบกขาของท่าน
ก็ผมจะรู้สึกเฉยๆอาจารย์ ก็ทุกอย่างมันถูกแก้แก้ไปหมดแล้วไงครับ แล้วผมก็ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วผมก็เดินมาแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นปกติทุกอย่างหายไปหมดแล้วแต่ว่ามันแค่ระยะเดียวนะและอีกสักพักหนึ่งมันจะเริ่มร้อนอีกแล้ว อันนั้นก็ค่อยว่าใหม่แต่ว่าสิ่งที่อาตมาหายไปก็คือ การรู้รูป ทุกตรงเนี้ยหาย อย่างอย่างที่อาจารย์เสริมอะ
ก็กลับมารู้สึกตัวใหม่
ใช่ใช่ครับอาจารย์
นั่นนะตอนนั้นนะ
ครับ
แล้วทุกอะไรจะเกิดขึ้นก็เรียนรู้กับเขา
ก็ให้เขา บอก
เออให้เขารายงานให้รู้ว่าเขาทุกข์ที่ไหน
ใช่ อย่าไปเพ่งนะโยมสองคนอย่าไปเพ่งนะ เพราะอาตมาเล่าแบบนี้กลัวมากเลยเดี๋ยวจะไปดูอย่าไปเพ่งเดี๋ยวมันจะบอกเองอะ
โยมไม่เพ่งหรอกค่ะโยมแบบ
ปล่อยแบบฟรีสไตล์
นะรู้ก็ได้
ไร้รูปแบบนะ
กายเป็นตัวบอกใช่ไหมคะ
มันจะรู้ของมันเองเลยโยมอย่างเวลาโยมร้อนเนี่ย โยมไม่ต้องไปบอกเลยมันจะมีความรู้สึก จะบอกเลยว่าเนี่ยมันร้อนนะแล้วมันจะมีทุกข์บีบคั้นกดดันอยู่โยมจะเห็นเลย
กายรู้ก่อนแล้วก็ถึงมาบีบคั้นที่ใจใช่ไหมคะ อย่างตอนเนี้ยเอ่ออย่างเรารู้ว่ารูปนั่ง
อืม
แล้วทีนี้มันก็ปวดเมื่อยอะค่ะแล้วก็ยุงก็มากัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทำให้เราเกิดความทุกข์ตรงนี้อันนี้เป็นกายรู้สึกใช่ไหมคะ
มันทุกข์ที่ไหนอ่ะ
มันทุกข์ที่ที่กายนะคะ
อ่าก็นี่ทุกขเวทนา
ค่ะ เสร็จแล้วก็ ไปถึงไปรู้ที่ใจใช่ไหมคะพอกายรู้แล้วก็ไปรู้ที่ใจ
ใจรู้อะไรอ่ะ
ใจก็รู้เหมือนกายอะที่ว่าปวดเมื่อยแล้วก็ โดนยุงกัดด้วย
อืมอันนั้นไม่ไม่
ทำให้คันทำให้เป็นทุกข์
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ความหมายตัวนี้ ตัวนั้นเป็นเพียง
ความรู้สึก
คล้ายๆกับฟังมาเป็นบัญญัติตัวนั้น แต่ไอ้ทุกข์จริงๆที่ว่าตัวนี้มันไม่มีแบบนี้หรอก ที่มามันต้องเกิดจากทุกขเวทนา แล้วทุกขเวทนาตัวนี้มัน เบียดเบียนบีบคั้นอยู่ แล้วก็รูปอะไรอะตรงนั้นที่มีอยู่แล้ว แล้วมันจะไปรู้อย่างอย่างตอนนี้มีทุกขเวทนาใช่ไหม นะแล้วก็มารู้สึกตัวในรูปที่นั่ง
ใช่ค่ะ
นะแล้วแล้วเดี๋ยวต่อไปที่ทุกข์อีกอย่างหนึ่งมันจะมีแล้วก็เรียนรู้กับมัน แต่ของโยมอ้อจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ มันจะได้แต่ชื่อแล้วมั้ง นะมันไม่ได้ความรู้สึกอะ ต้องไปเห็นความรู้สึกก่อนดีกว่าแล้วมาเล่าให้ฟัง เพราะตรงนี้บางทีมันได้จากการฟังแล้วตัณหานะมันเป็นเป็นตัวไปจัดแจง มันอยากรู้อยากเห็น อยากได้ความรู้สึกอย่างนั้นนะมันมันมีตัวนี้มาคอยจัดแจงโดยที่เราไม่รู้ นะแต่ถ้าไปเห็นเองแล้วมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะไม่ใช่อย่างที่ฟังแล้วเราคิดเอาหรอก แล้วก็ผู้ปฏิบัติจะไม่รู้ที่ว่าฟังแล้วมันคิดนึกปรุงแต่งเอาไว้เนี่ย สูตรสำเร็จตัวนี้มันมีของมันอยู่ แล้วพอเวลาจะพูดจะอะไรมันก็จะสูตรสำเร็จตัวนั้นแหละมันคิดนึกปรุงแต่งเรียบร้อยแล้ว แต่มันยังไม่เห็นหรอก ถ้าไปเห็นแล้วมาเล่าให้ฟังมันจะอีกอย่างหนึ่งนะ ตัณหามันอยากจะดูอยากรู้อยากเห็นอยากได้ความรู้สึกตัวอยากรู้เป็นรูปเป็นนามอยากเห็นนู่นนี่นั่นอะไรนะมันอยากเห็นไปหมดแหละพอมันฟังปั๊บมันก็จะไป ไปสร้างรูปรูปแบบของมันน่ะ โดยโดยที่เราไม่รู้เขา จริงๆต้องไปเห็นแล้วมาเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวจะบอกให้นะแต่ถ้าบอกไปก่อนเนี่ยมันจะไปสร้างรูปแบบของมัน แล้วมันจะรู้ได้ยาก แล้วบางทีมันจะไปเข้าใจผิดคิดว่าเรารู้ นะตรงเนี้ยมันแก้ยากอยู่ตรงเนี้ย